คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
น้องเมย์ถามว่า ไปเจอคนต่างชาติที่เราคุยด้วยจะดีไหมใช่ไหม น้องเมย์ ถามความรู้สึกตัวเอง ถามความรู้สึกตัวเองอยากไปไหม พี่ยังไม่เปิดไพ่นะ แต่ใจเราอยากไปแต่เรากลัว คืออย่างนี้ค่ะน้องเมย์ เราอะก็อยากฝึกภาษาเนาะเราก็อยากฝึกภาษาแล้วก็การที่เราได้คุยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้พัฒนา skill เรื่องของภาษาซึ่งเราก็อยากได้แบบนั้นอยู่แล้วคราวนี้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาถามว่ารู้สึกไหมมันรู้สึกแหละแต่เรากลัวว่ามันไปแล้วมันจะโอเคไหมมันไปแล้วเราจะอันตรายไหมอันเนี้ยคืออย่างหนึ่งก็คือน้องเมย์ก็ไม่มั่นใจแต่ที่เปิดไพ่ให้ ดีไหม โอเคปะ โอเค ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ทำไมถึงปลอดภัยเพราะว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะจริงๆอะน้องเมย์เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรอะเราเป็นคนจริงใจ ฉะนั้นอะความจริงใจของเราอะมันเลยทำให้หลายๆครั้งอะเราก็มักจะถูกคนอื่นเอาเปรียบแต่กับคนเนี้ย พี่ว่าหนูคุยได้ หนูคุยได้แต่เพียงแต่แค่ถ้าหนูไม่มั่นใจหาเพื่อนไปด้วยแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่นิสัยคล้ายๆหนูมันมีบางอย่างที่มันคลิกกันแต่เราอะแค่มีความกลัว กลัวกับอดีตที่เราเคยเป็นกลัวกับสิ่งที่เราเคยเจอว่าเราจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นชาวต่างชาติ หนูก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะ เขาจะ support เราด้วยไหมคะเฮ้ยโอเคนะเขาจะ support เราค่ะ คนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจดี น้องเมย์เป็นคนที่จิตใจดีค่ะแล้วคนนี้ก็เป็นคนที่จิตใจดีเช่นกันนะเขาเป็นคนที่แฟร์แต่ถามว่าเขาจะ support มากขนาดนั้นไหมพี่ก็มองว่าไม่เพราะว่าเขาเป็นคนที่แฟร์ในทุกๆเรื่อง ฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งก็คืออย่างหนึ่งก็คือถ้าเมื่อเจอกันแล้วอะไม่อยากให้เขาแบบให้เราคนเดียวนะเราเองเราก็ต้องแฟร์ให้เขาเห็นด้วยเพราะเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยน้องคนนี้เด็กคนนี้ เฮ้ยไม่ได้เอาเปรียบเขานะอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าถามพี่ว่าถ้าเราไปเจอเขาเราจะต้องทำอย่างไรให้มันดี เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ มีอะไรช่วยกันมีอะไรแบบ ถ้าเราไม่มีบอกเขาเลยเราไม่มีชัดเจนแต่อย่าไปหวังอะไรมากมายเพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด นะจ๊ะ ไปเจอได้ค่ะไปเจอได้ถ้ารู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าถ้ามันไม่ปลอดภัยก็หาเพื่อนไปด้วยแต่ ถ้าเรารู้สึกในใจเราอะ จริงๆไอ้คำถามแบบเนี้ยไม่ต้องถามหมอดูนะ <laughs> หนูแค่อยากได้คำที่หนูรู้สึกว่า เออ มันตรงใจเราแค่นั้นแหละ ว่า เอ้ย น่า ขอให้มันแบบมีกำลังใจสักหน่อย แต่พี่อยากจะบอกกับหนูอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอคนดูดวง แล้วถ้าเกิดไปเจอคนดูดวงที่ไม่ดีอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะ ทำให้เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เสียเปรียบเหรอ ไม่ เขาอาจจะ แต่พี่อยากจะบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปผูกกับหมอดูอะ เรื่องของหัวใจให้ฟังหัวใจ ถ้าหัวใจเราบอกว่า เฮ้ย เราอยากไป เราอยากเจอ หนูไปเลย แต่เพียงแต่แค่ว่าให้ระวังตัวหน่อยแค่นั้นเอง โอเคไหม แต่คนนี้โอเคนะ คนนี้โอเค อย่าเชื่อพี่เยอะ อย่าเชื่อพี่เยอะ ไปพิสูจน์ก่อน ระวังตัวเองด้วย ดูแลตัวเองดี
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ